ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ไฟที่สำคัญเขาเรียกไฟประลัยกัลป์ ไฟประลัยกัลป์นี้เราไปพูดถึงไฟนรก พอประลัยกัลป์ไฟมันนรกที่มันไม่เคยดับมันเผาไหม้ แต่ความจริงกิเลสเนี่ยเป็นไฟประลัยกัลป์ ซึ่งไปเสริมไฟประลัยกัลป์และพาไปสู่ แดนอันเป็นมีไฟประลัยกัลป์ องค์สมเด็จพระทรงทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนเอาไว้ว่าโกนุหาโสกิมานันโท นิจจังปัจฉริเตสติ อันธการเรนะโอนัตถาปฏิปังนะคเวสถะ อาตมาแปลดังนี้ เมื่อโลกนี้มีไฟเผาไหม้อยู่ ไฟเพราะผู้กิเลสกล้าอวดกากันเห็นไหมไฟอะไรมันกากัน มันข่มเหงเขาอะ ไฟอะไร ไฟราคะไฟโทสะประไลกัน ถึงฆ่าฟันล้างเผ่าดูเอาเองมันทุกวันนี้ไม่น่าเชื่อ คนยังฆ่าฟันล้างเผ่าพันธุ์กัน ดูเอาเอง ไฟภายในแผดเผาเราเป็นนิจ ไฟทิฏฐิคนอื่นชั่ว เราเป็นนิจไฟทิฏฐิคนอื่นชั่วตัวดีเก่ง แล้วก็โทษคนอื่นชั่วทั้งนั้นตัวดีเก่ง ไอ้คนดีเราก็ว่าชั่วนะถ้าเราเป็นคนชั่ว แล้วก็มารู้ว่าตัวดีเก่ง ไฟโลภโมโทสันร่วมบรรเลงคราวนี้ไฟโลภโมโทสะร่วมบรรเลง ใหญ่ไม่เกรงกลัวบ้างหรืออย่างไร เราไม่เกรงกลัวกันเลยเนี่ยไฟที่เผาอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่เกรงกลัวเลยเพราะว่าเราไม่มองไม่เห็นเขาเรียกไฟเย็น แต่นั่นนะคือไฟที่ร้อนมีใครมีความสุขสักคนอาตมาเห็นมันไหม้ออกหน้าออกตานะท่านนะสิ้นสง่าราศีมองเห็นอยู่ทุกวัน มองเห็นในโทรทัศน์ทุกวันจากคนมีราศีกลายเป็นคนมีราคีไป จงสะทกยกจิตพิจารณา อนัตตาวิปัสสนาพาสดใสดับความร้อนที่เผารุมสุมภายใน จะพ้น ภัยไฟกิเลสวิเศษแหลจนดับไฟกิเลสเสีย ดับทีละกองละกองละกองแล้วมันก็หายไปหมดนั่นแหละคือความวิเศษนะถ้าความวิเศษ มันไม่ผุดหรอกถ้าความวิสุทธิ์มันไม่เกิดไฟไม่ดับ เมื่อไหร่นะเราก็ยังร้อนรุ่มอยู่อย่างนั้นตลอดไป ตายแล้วก็ไปตกในไฟปาลัยกันเป็นไฟนรกแล้วก็พวกที่ ทำกิเลสร่วมกันก็จะไปตกไปเจอกันคราวนี้ก็จะห้ามหันกันทุกร้อนก็ช่วยกันไม่ได้